แหวนเอียดหยุดก่อนอืมสร้าง เอาสร้างดิเออทองมาอันหนึ่งสองสามแล้วหลังจากนั้นก็ วาบ คิวอัง คิวอืมอืมเอามาอีกเอามาอีกเยอะๆเอามาเยอะๆไอ้พวกหญ้าเนี่ยหญ้าหญ้าหญ้าเอามาเยอะๆเลยเยอะๆเยอะๆวันนี้ลัดสนามกันแน่ครับคุณผู้ชมโอ้โหหญ้ามันเยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ยตายตายงานนี้ตายแน่มึงเอ้ยน้ำเย็นจุงเบย
เฮ้ยมัวแต่เล่นน้ำนะมี่ cast เกมได้แล้ว
ครับท่านนายพลก็กำลังจะขึ้นไปแคสแล้วเนี่ย อ่าแข่งกันวันเนี้ยมาอ๋อโอ้ไปแล้วเฮ้ยโอ้ยทำไมมันไวกันจังเลยวะเฮ้ยเฮ้ยรอก่อนเอาล้มเอาล้มล้มอย่าอย่าอย่า เย็ดเคกูเท่าที่เท่าไหร่วะเนี่ยวาบวาบอืมอย่าอย่าอย่ามาแล้วอย่าเอาเอาเข้าไปอย่าอย่ากูเท่าไหร่วะเอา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 มีคอมัมมีคอมัมอ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยทำไมมันช้าขนาดนี้โอ้ตายแล้วมึงเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวนี่ขนาดลัดหญ้ามึงยังล้มกันอีกเหรอเนี่ยโอ้โหตายแล้วมึงโอ้โหเอาเอาเอาเข้าไปช้าชิบหาย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอ๋อ วอบวอบวอบแกล้งแกล้งพวกมันดีกว่าเอาเอาเอ้ยเดี๋ยวเอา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 ขมำ เออไอ้ม่วงนี่ไม่ไหวนะเนี่ยอ๋อ โอ้โหเหี้ยเอ้ยช้าชิบหายไอ้เหี้ยนี่มันก็ล้มจังเลยเว้ยเฮ้ย อ่าอ๋อ มันเร่งยากเกินเว้ย อืมเอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดโทษโทษโทษอ๋อต้องเร่งต้องเร่ง speed เร่ง speed โอเคโอเคนี่นะตรงนี้พักผ่อนอ๋อนี่ไงที่ที่เท่าไหร่ที่สองอะเว้ยที่สองอะอ้าวล้มล้มหวายอ๋อไปไปแล้วโอ้ เร่ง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 โอ้ยเดี๋ยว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 น้ำมันเครื่องเต็ม เอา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 ล้มเอาล้มอะไรอะไรเอ้ย หนึ่งรอบแล้วเป็นไงล่ะมึงอ่ะเอาแล้วเร่ง speed เย็ดเด้ที่หนึ่งแล้วเอาทำเอาทำไมมีอีกวะเนี่ยอ๋อไม่มีหลายตัวนี่หว่าอ่าไม่เป็นไร ได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวก็รู้อ่าอ๋อแต่กูหายตรงหญ้าเนี่ย หญ้ามึงเยอะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย ช้าชิบหายเลยอะยังไงอ่ะเอายกล้อยกล้ออ๋ออ๋อไอ้ข้างหลังข้างหลังมึงอย่าเบียดกูอ๋อ งอบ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 ซิกแซกซิกแซกงองอ โอ้โหมันโคตรช้าเลยอ๋ออ๋ออันนั้นไงสม นี่แน่อ่าเกรียนเว้ยมาดิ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 มาเหรอนี่ชนแม่งเลยอ๋อชนอ้าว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 วิ่ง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 โทษโทษเอาเวรกรรมมีจริงกรรมเลยกูอ๋อ มาดิ นี่แน่ นี่แน่ นี่นี่มึงอย่าอย่าแซงกู อ่ะ อ่ะชนอ้าวโอ้ยเออล้มคู่เลยเอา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 วิ่งวิ่งเอออ๋อเอาอ๋อเอากระโดดเว้ยเดี๋ยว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 ล้มเดี๋ยวล้มอ๋อ อ่า ยังไงยังไงยังไงอ๋อ มาดิมาดิข้างหลังมาดิ มาดิเจาะยางด้วยเจาะยางรู้จักเจาะยางปะเจาะยางเอ้าโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 เอามันไปก่อนอีกโอ้โหมันไปไกลเลยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวรอด้วยอ๋อ สามรอบนะฮะอ๋อ อ๋อรอบสองแล้วไปเร่ง speed เออ speed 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 อ๋ออ๋อ เอ้ยเขาเอาคำมกำเอาเอาเอาไปไปต่อไปต่ออ๋อ อย่างนั้นเลยชิบหายโอ้โหโคตรช้าเลย ไอ้เหี้ยจะสามนาทีแล้วอ๋อไปอ๋อ กูอยากรู้อยากจะรู้จริงๆเลยว่าใครแม่งสร้างสนามนี้มาวะ แม่ง ล้มกันระเนระนาดเลยครับขนาดแค่หญ้าเฉยเนี่ยไม่มีไอ้พวกทองเลยนะเนี่ย ไอ้ไอ้ข้างหลัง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 ไงข้างหลังโอ้โอ้นี่แน่สมถีบแม่งเลยอ่าไปต่อเกียนออกแนวเกียนนะฮะอ่าเอาล้มเอาล้มคู่เลยเอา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  อ๋อ โอ้โหเอาเอาเอา speed speed อ่ะอ๋อโอ้ยเหี้ยเหี้ยตกเกือบไปเกือบไปโอ้ยอ่าเอาโอเคตรงนี้พักผ่อนอ๋อ speed นี่แน่ speed เป็นไงล่ะมึง อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาวิ่ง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 เออโอ้โห อ๋อ ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้เอา speed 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 มึง speed ได้แค่นี้เหรอวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันใช้ฉันใช้อ๋อ สามนาทีสามสิบแปดครับโอ้เท่าไหร่วะ ทีหนึ่งอือเป็นไงล่ะมึง ขนาดมีหญ้าเยอะๆกูยังทำได้ครับคิดดูแล้วกัน โคตรเทพอะ